เพิ่นมา
เดินทางมานะคะเนาะ
ครับผมสายบุญเดินทางมา
ถ้าร่วมถวายไปกับสายบุญเท่า
เออ
อ่า
ก็ได้ค่ะ
อ่าอ่า
ก็อนุโมทนาไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
นะคะบรรยากาศที่ สวน สวน สวนป่าบ้างจอกหลอกนะคะอ้าว
อ่าลูกหลาน
สาธุ สาธุด้วยกันนะคะอ่านี่สายบุญเพิ่นเดินทางมาหาปูตาเศร้าเลย
อืม ครับผมเนาะ อืม เอาก็
อ่า
สาธุสองมือ
อืมมาร่วมบุญไปนำกันนะพี่น้องเนาะ
อ่าแม่นค่ะ
เออ
เพิ่นมาโดยตรงของเพิ่นมา
ตั้งมือเศร้าเนี่ยพระเดชว่างอยู่มาเอง
อ่า
ปูกระได
อืม
อ่ะ อ่าอ่าตั้งใจรับพรเด้อ
เอาครับผมเนาะ
อ่ารับพรด้วยกันนะคะ
ขอให้ลูกให้หลานทุกคนเด้อตั้งจิตมาแต่ไกลตั้งใจมาแต่บ้าน จุดประสงค์สิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อืม
ขอให้ บรรลุสิ่งที่พึงต้องการ บรรลุสิ่งที่พึงปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง รับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ได้เงินแสนเด้อลูกหลานเอ้ย
อ่าเฮงเฮงเฮงค่ะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนราโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภารัง
สาธุสาธุสาธุ
ว่านำนำแน่ นะ ว่าว่า เออ ฟัง จะบอก ให้ภาวนา ลาภะลาโภโหตุ พระวันตุเต
พระวันตุเต
ลาภะลาโภโหตุ
ลา ลาภะลาโพโหตุ
พระวันตุเต
พระวันตุเต
ลาภะลาโภ
ลาภะลาโพ
โหตุพระวันตุเต
โหตุพระวันตุเต
สาธุ
สาธุส
สาธุ
สาธุ
าธุ
สาธุ
สาธ
สาธุครับผม
ให้มีเงินมีเงินมีเงิน
ุ
อ่า
รวยบรูเลิก
รวยบ่รู้เลิก
อ่า รับพร
ได้สำเร็จนะ อ่า
อืม
ภาวนาตลอดนะ จะได้เงินเงิน
อืม
เราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ
จะได้มีมงกุฎ
โอ
ครั้บผมอ่า
ค่ะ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 เฮงเฮงๆกันเด้อ
ครับผมเนาะสายบุญเพิ่นมา
เยี่ยมปูไหม
ลูกหลานปูเนาะครับเนาะลูกหลานเพิ่น
อ่าค่ะ เดี๋ยวอย่าลืมมาเยี่ยมนะใหม่นะคะ
อันนี้อ่าอ่า
อืม
อืม ให้ในหมู่บ้านฝนตกเลย
แล้วมาใหม่เด้ออาทิอาทิ
ฝนตกแห้งเลย จ้าจ้าจ้าสวัสดี
บอก
อืม
ค่ะโชคดีนะคะ
บอกแม่จุกมาใหม่เด้อ
ครับ
เฮงเฮงเฮงค่ะ จ้าจ้าจ้าสองล้านโอ้โห
ครับผม อืม
เยอะมากเลย ตัวเล็ก สองล้าน อ่า
อืม
ว่าเราก็ว่าเราเอามาบ่ผิดเราว่า
โอ้
แต่ก็ยังผิด
อืม อืม
เอาแนวทางวันที่หนึ่งเมษากันเลยดอกปู
เอาตองวดได้บ่ปู
อืม
ปูให้ให้
อืม
พ่อสิฮู้จักบ่
เดี๋ยวเด้อ ปู่
น้ำบ่ปู
ปู่ต้อง ต้องบอกกับปู่ฤาษีสักก่อน
อืม
ว่าเดี๋ยวนี้เราเรา ลบเลยเดี๋ยวนี้อืม
อืมปู่ฤาษีลุก
อืม ว่าแม่นลบยังรู้จักลบบ่
ลุก
อืม ลบบ่อยากให้คนเอิ้นเอิ้นมาหามากวนน่ะนะ
โอ
โอ้คนพัก
้
อืมเออเออเพราะเราบอกพักกันนะ
เออเลยบ่อยากมา
อืม อืม
พักก่อน
อันนี้ก็มาอยู่แทนเรานั่นนะเดี๋ยวเราก็ว่ามา
อืม
เดี๋ยวก็ได้ยินอยู่ละ
ได้ยินเอ่อลูกลูกร้านว่าหาเนาะปูเนาะ
อืม อืมได้ยินแล้วก็ฟังอยู่
โอ้
เราก็บ่อยากให้ลูกหลานเสียเงินเสียทองเนาะ
โอ้ครับผม
อืม
เนาะ
อืมเสียเงินหลายเราก็โอ้ยทุกข์เราว่าบาปซะบ่เนาะกูนี่อ่ะ
ก็ อืม <laughs>
อืม
ก็บ่เป็นหยังปู เนาะงวดนี้เอาไหมเอาเข่งเข่ง เออเอาให้อยู่อิงติ่งคือเก่า
อืม หน้าร้อนแต่ว่าร้อนแต่ว่าไม่ร้อน
ครับผม
หน้าร้อนใช่ไหมไหม
อ่าเอาให้อยู่อิงติ่งเลย
โอ้
อ่า
เอาฟังนะบาดนี้นะ
จ้าปู
มันจะมีอย่างนี้ประการหนึ่งนะ อืม เคยเข้าใจไหม ฟังเนอะ ให้ตั้งจิตฟังตรงนี้ อาทิตย์ละ จักวัน
เจ็ดวัน
เขียนไว้
เจ็ดวันนะปู
หนึ่งอาทิตย์
อืม
มีเจ็ดวันครับ
อืม
เจ็ดบ่ปู
อืม อาทิตย์ละเจ็ดวัน แต่มันมีอีกอาทิตย์หนึ่งมันมีแปดวัน
อืมอ้าว
อืม อืม
อาทิตย์
มันมีทั้งหมดมีอยู่สามบอก อยากฟังครบทั้งสามบอก
ฟังครบหมดแล้วปู
ครับผม
อืมครบหมด
โอ้
อาทิตย์แรกเจ็ดวัน
อาทิตย์ที่หนึ่งเจ็ดวัน
ครับผม
อาทิตย์ที่สองมีแปดแปลว่าอาทิตย์ที่มีราหูแทรก
โอ
อืม พ้ระราหูแทรก
ติ
อาทิตย์ที่สามมีเก้าคือพระเกศแทรก รู้จักพระเกศเนาะ
ครับผม
อาทิตย์ที่สามมีเก้าบ่ปู
มีเก้าแต่ว่าเป็นพระเกศเน่นี่พระเกศมามามาแทรกเลยเป็นเก้าอาทิตย์ที่สองนั่นมันมีแปดมันมีราหูแทรก
ครับผม
อาทิตย์พื้นฐานมนุษย์ทั่วไปเรียกว่ามีเจ็ดวัน
ครับหนึ่ง
รวมแล้วมีกี่วัน ตอบ
หืมมีกี่วัน
รวมทั้งหมดแล้วมีกี่วัน
จากมือละปูท่านเลยนับ <laughs> เอฟซีนับช่วย
อืม
มีกี่วัน
เอฟ
เอฟ ซี
เอฟซีคอมเมนต์มาหน่อยด่วนอ่า
อ่า เจ็ดแปดเก้า
อืม
รวมเป็นกี่วันครับ
ยี่สิบสี่ปู
อืม
ยี่สิบสี่
อืม
ยี่สิบสี่ปู
เอายี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
อืมนั่นแหละ
ให้ร่วมกันนะปู
อ้าวรวมกัน
โอ้
คือสำคัญที่สุดก็คือนี่นะสามอาทิตย์นี่นะ
เอาสามอาทิตย์นี่
อืมสามคันสำคัญสามอาทิตย์สำคัญ
อืม สามอาทิตย์สำคัญ
สำคัญ ถ้าคนไหนลืมบ่มีแล้วแก้แหวนเงินทอง
อืม
โอ้
นึกอ้อแล้วยังนี่
โอ้ข้าลืมอ่าสามอาทิตย์นี่ก็คือแก้แหวนเงินทองก็คือสิลืมไปพร้อม
เออ ลืมไปพร้อม
อืม
หาไหนบ่ได้ดีก็ว่า
อืม
ครับผม
ยี่สิบสี่
โอ้เอาฟังเอาเด้อ
คือสามอาทิตย์นี่ขาดบ่ได้เลย
อืม
ขาดบ่ได้ลืมก็บ่ได้
ขาดบ่ได้จักอาทิตย์เลยบ่ปู
บ่เต็มเป๊ะเป๊ะเป๊ะโน่น
เป็นเป๊ะเป๊ะ
อืม
อาทิตย์ที่หนึ่งมีเจ็ดวันอาทิตย์ที่สองมีแปดอาทิตย์ที่สามมีเก้ารวมกันเป็นยี่สิบสี่วัน
อืม อืมสรุป
อ่า
สรุปโอ้ปูอยู่ใจสรุป
อืมสรุป
อ่า
สรุป
เมื่อเบานี่บ่อยนะสรุปแล้วนะอืม
สรุป
อ่า เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาเนาะ
วางได้ไหม
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามอาทิตย์
เอา
อืม
โอ้
อันนี้ก็ไม่แน่ได้อพี่น้อง
สาม
โอ้โห
นี่อยากตบมือได้เออ
โอ้
นั่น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 
เออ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 
โอ้
โอ
เออ
พลังก็วันกับ้ปู
ฟังตั้งนานด้วย
นั่น
โอ
ขอบคุณเอฟซีด้วย
โอ้ตบมือ
้
ครับเด้อขอบคุณ
ตบมือตบมือเออ
เอฟซีเนาะ
โอ้เก่งเก่ง
เฮาฟังไปน้ำกันนี่ละ
อันนี้สอบสอบได้เกินด็อกเตอร์
เออ
โอ้สาม
โอ้
อืม
อาทิตย์อ่าอย่าลืมเนาะ
อืม
เออ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าจบโอเคเลย
โอ้
ครับผมโอ
อื้ม
ยขอบคุณหลายๆเอฟ
คนนี้เก่งนี่
โอ้เอฟซีไหม
ซี ด้วย คุณอะไรก็อ่านซื้ออ่านบอก
อืม
ให้การบอก
อ่านซื้อ <laughs> ขอบคุณหลายๆเนาะ โอ้ใช่
นะเ
เอาฟัง
แล้วก็
ห็นบ่
ไปด้วยการพิจารณา
ฟังไปน้ำกันพิจารณาไปน้ำกัน
มันมีด็อกเตอร์มาอย่างนี้นะ
อ่านมาด้วยกันแบบ
เออ
ปู
มันมีด็อกเตอร์มานำอยู่
อ๋อมีด็อกเตอร์มานำนะ
<laughs>
อืม
ปู
มีด็
เพื่อสาย
อืม
อกเตอร์
อืม
บุญนี่เลยอื ม เป็นนักสันตัวนี้ก็ตีไปโอ
อืม
อืม
้
อ๋อ
นี่นะ คนเราบุญมันบ่เสมอกัน
ครับผม
อ่า ปัญญาก็บ่เสมอกันบารมีก็บ่เสมอกัน
ครับ
ทั้งสามอย่าง
อืม เอาจังสันละพี่น้องฟังเบิ่งเนาะ
อ่า
อ่าอาทิตย์เนาะหนึ่ง
อาทิตย์
สามอาทิตย์นี้ขาดบ่ได้เนาะที่ปูให้
อืม
เป็นแนวทางเนาะ เนาะปูให้เป็นปริศนาพี่น้องเนาะ
อืม
รับชมรับฟังไว้
ฟังไว้เอาไปขบคิด
ครับผม
ศาสนาพุทธให้ใช้ปัญญาขบคิด ตีค่าสมมุติพิสูจน์หลายๆครั้ง
ครับ
ตีค่าสมมุติยังไงเข้าใจบ่
จังไดล่ะปู
ตีค่าสมมุติ
โอ้
ถามไปใน
ส สมมุติว่านี่บ่
อืมอืม ตีค่าสมมุตินี่นะอันนี้ก็ปู่ก็สมมุติว่า
อืม
อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวัน
ครับ
อ่าอาทิตย์ที่สองมีแปดคือราหูแทรก อาทิตย์ที่สามก็มีพระเกศแทรกก็เป็นเก้าอ่าอย่างเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็มาตีค่าสมมุติ ตีค่าสมมุติสิ่งสิ่งทั้งปวง
ครับผม
ตัวตนเรานั่งนี่เราก็ยังตีค่าสมมุติว่ามนุษย์สมมุติเฉยๆ แต่มันไม่เป็นมนุษย์อะไรมนุษย์อะไรหรอก คือเพียงแต่ว่าร่างกายสังขาร ธาตุสี่ขันธ์ห้ามารวมตัวเลยเป็นตัวเป็นตน นะ นะจะพูดไปอย่างนั้นก็ฟังยากอีกบัดนี้ เอาเอาสรุปว่าตีค่าสมมุติภายในสามวันนี้นะให้มันถูก
อืม
ภายในเจ็ดวันแปดวันเก้าวันนี้นะ
สามนี่ โอ้สามนี่ตรงกับแต่งผ้าหวานสามมือตัวนี้ไหม
อืม
แต่งผ้าหวานอาหารตามมีตามเกิดอย่าขาดปลาร้า
โอ
อ๋อ
้
อืม
อันนี้ขาดได้
อืมขาดได้อย่าลืมขาดปลาร้า
เอารสแซ่บๆเนาะปูเนาะ
อืม อืม อืมเป็นยังได้ปู่ถึงมากินแต่ของเก่าๆอย่างนั้นนะ
แซ่บแซ่บเค้ก โอ
อืม
้
อืม ของใหม่ๆมาหากินกันนี่
อืม
มันบ่อิ่มแน่นด้วย
ครับ
นั่นหาปลาร้ามา เอาไป ถวายเอาไป เลี้ยงให้สักสามวันสามเวนสาม คืนสามวัน ไปแต่เช้าเนอะ
ครับผม
สาย ถ้าห้าหกโมงสิบโมงไปแล้วบ่ดีละ
ไม่ต้องมี
บ่ต้องเฮ็ดอย่างนั้น
อืม
โอ้
ครับผม
เราได้แสงเงินแสงทองแต่เช้าตรู่ก็ถวายเลย
อืม
มันจะทำมาหากินก็จะทันเขา มัวตื่นสายมันบ่ทันเขาหรอก
ครับผม เอาเราจะจัดแจงเนาะฝาก
นี่นะ ฝากไว้
ฝากคุณแม่เป็น
ฝากฝากให้ไปใช้เป็นความคิดเนอะ
จัดให้นะพี่น้องเด้อ
ขอให้ทุกท่านทุกคน ผู้ที่ ได้ฟังก็ดีไม่ได้ฟังก็ดีมันมีอยู่ปะละผู้ที่ไม่ได้ฟัง
อืม
เพิ่นอยากฟังนะปู่เพิ่นจังเข้ามา
อืม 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 ผู้ที่ฟังอยู่ก็ตามผู้ที่ไม่ยังไม่ได้ฟังหรือจะฟังตอนไหนก็แล้วแต่
อืม
ขอให้เกิดสติปัญญา เกิดสติปัญญาให้เกิดมีเงินมีทองไม่ใช่มีแต่สติ มีปัญญาบ่มีเงินมีทองก็บ่ดีมีเหมือนกัน
อืมโอ้
แต่เราต้องให้มีเกิดสติปัญญามีเงินมีทอง
ครับผม
นี่นะ จะถามอะไรต่อไปนี่เดี๋ยวนี้
ก็ มีซ้ำนี่ล่ะปูเนาะมารบกวนปูเนาะ
มี ซ้ำนี่
อืม
ก็
ขอให้ ทุกคนทุกท่านทั้งเฒ่าแก่ทั้งเด็กเล็กหญิงชาย ที่ได้ฟังเทวบุตรเทวดาที่ผู้ข้าได้ แถลงข่าวสาร ไขปัญหา ข้อข้องใจ จากคว่ำให้กลายเป็นหงายเข้าใจเนาะจากคว่ำให้
อืม
หืม
ความ
กลายเป็นหงาย คว่ำปุ๊บนี่มันบ่เห็นเลยเนี่ยให้หงายขึ้นมา
ครับผม ให้ง่ายขึ้น
ให้หงายขึ้น ให้บรรลุให้รู้จัก
ครับผม
จากมืดให้สว่าง
เอฟ ซี ว่าไก่ห้องเจ็ดแปดเก้าว่าซั่นปูเอฟ
<laughs> ว่าไกลก็ได้
ซีว่า ไก่กับห้องนี่ปู
อืม โอ้ไก่อ่ะ
<laughs>
ไก่ห้องเจ็ดแปดเก้าว่าซั่นเด้ เอฟ ซี
โอ้
โอ้
เพิ่น
อันนี้มันเป็นมรดกของโลกตัวนึง
อ่า
โอ้
อืม้
โอ เจ็ดแปดเก้าเพิ่นว่า
ขอให้ทุก
เอา
จ้ารับพรนะคะ
ท่านทุกคนทุกสาย ส่วนบุญที่ร่วมกันในวันนี้เป็นดอกไม้ธูปเทียนของหอม เออเป็นเงินเป็นทองแก้วแหวนสินทรัพย์ ทำสิ่งใดให้สิ่งนั้นจงตอบแทนให้มีความสุขความผาสุก ความสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขเย็นสุขเย็นกายเย็นใจ ทุกทิวาและราตรีก็ขาเท
ส
ิ
ส
น
าธ
าธุสาธุครับผม
ุ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตปวัตบันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสะ นิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เสโต เสโส เสโต วะโย อาโป
เอาตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ
อ่า
พิจารณาไปเหมือนกัน
พิจารณาดูนะคะหมาให้มันต้มเตา
อ่า
ปูเตา
อืม
ไก่ร้องเจ็ดแปดเก้า
ตั้งไหนตั้งไหนเตาจังมาอยู่
อืม
ทั้งปลาจังสี่พี่น้อง
โอ้ยมาเฮงออกไปคราวเดียวนั่นเลยไป
เออเดี๋ยวจะได้พาไปดู
อืม
กวาด เออแม่แม่มาเบิ่งเต้าเว้ย
มาอยู่ได้ยังไงพี่น้องเนาะ
เป็นอะไรเต่า
ปูเตา
ปูเตา
ฮะ
ปูเตาเพิ่นมากับปูตาเพิ่นชวนกันมา
ปูเตา
เออ
เอา
ชวนกันมาอยู่
มาจากไหน
พูดละมาตะวันทะลวงหมองน้ำท่วม